อ่ะ พี่สนยุกจ๋า
ครับผม
ในฐานะที่เป็น creator TikTok ความรู้สึกหน่อยมันยิ่งใหญ่มากนะ
รู้สึกว่างานนี้ยิ่งใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก
แล้วก็ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับ เพราะว่า เหมือนเราเพิ่งเริ่มทำคอนเทนต์อ่ะ ผมเพิ่งเริ่มเมื่อเดือนเมษาที่แล้วเอง
เออ
แล้วก็ได้รับเชิญมาในงานนี้ แล้วก็ได้เป็นเอ่อเข้าชิงด้วยนะครับ ในสาขา Celebrity Creator of the Year นะครับ เราก็รู้สึกเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลย อยากทำคอนเทนต์ที่ดีต่อไป
ยังไงบ้าง TikTok สำหรับพี่สนพอได้เข้าไปเล่นได้เข้าไปสร้างอ่าคอนเทนต์เป็น creator
ผมรู้สึกว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้ เราปั้นสร้างคุณค่าให้กับสังคมได้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็แบบ เราสามารถ influence คนในทางที่ดีได้เยอะนะฮะ ก็เป็นอันนี้เป็นหนึ่งช่องทางที่ผมนะอยากจะแบบ ช่วยคนแล้วก็แชร์สิ่งดีๆให้กับคนครับ
เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆไหมในปีนี้ปีหน้าแล้วใกล้แล้วปีใหม่
ผมว่าปีหน้าเนี่ยมันจะเริ่มของผมนะครับ
อ่า
จะเป็นเริ่มแนวเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมากขึ้นนะฮะ เรื่องเกี่ยวกับ inspiration มากขึ้นประมาณนี้ครับผม
อ่ะอยากจะมีคำแนะนำไหมสำหรับคนที่แบบว่าโอ้ยฉันยังไม่เล่นหรอก TikTok ยังแบบไม่รู้จะเอาไอเดียอะไรเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
คำแนะนำนะครับสำหรับคนที่อยากทำอ่า TikTok นะครับอยากทำช่องใหม่นะฮะจริงๆอย่าคิดมากเอาตัวตนของเราเนี่ยแหละ สิ่งที่เราคิดว่าเราสามารถมอบให้กับสังคมได้มีคุณค่าเนี่ยเอาออกมาเริ่มเล็กๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราเริ่ม step แรกอ่ะถัดไปเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าต้องทำอะไรต่อ
อ่ะขอพี่สนฝากกดหน่อยฝากกด TikTok หน่อยสำหรับใครที่อยากเข้าไปกดตามกด TikTok ชื่อพี่สนเนี่ยสำหรับคนที่เข้าไปติดตามจะกดยังไงบ้าง
สำหรับคนที่สำหรับคนที่อยากเข้ามาติดตามผมนะครับ ก็ แอทสนยุกต์ underscore s นะครับ ก็ติดตามกันได้นะฮะผมก็จะทำคอนเทนต์ที่ดีต่อไปนะครับผม
นะผลงานหน่อยตอนนี้มีอะไรติดตามบ้างครับ
ครับตอนนี้เพิ่งถ่ายซีรีส์จบนะครับ ชื่อว่าซีรีส์เรื่องมายา
เออ
ทางแอป วี ไอ ยู นะครับ ก็เป็นซีรีส์ที่เข้มข้นมากๆเลย แล้วก็มีละคร มีมีหนังที่ต่อเข้ามาช่วงนี้ ซึ่งกำลังดูดูอยู่ครับ
เป็นอะไรแนวไหนประมาณไหนอะพี่สน
มีแนวผีด้วย มีแนวโรแมนติกด้วย มีแนวแบบ thriller ด้วยมีหลายแนว
เออ อันนี้ยาวไปถึงปีหน้าแล้วนะ
คือตอนนี้ผมยังไม่ได้แบบ confirm ว่าจะเล่นเรื่องไหนคือจริงๆ ตอนช่วงนี้อยากทำ TikTok พูดเลยว่าอยากทำ TikTok ครับผม
เออคือมันได้แบบว่าขายของขายอะไรสร้างรายได้ได้ด้วยเออ
ครับ อ่าก็สร้างรายได้ด้วย แล้วก็เหมือน ผมได้ เอาสิ่งที่ผมสั่งสั่งสมมาเป็นสิ่งที่ดีที่มีคุณค่าเนี่ยได้ได้ส่งต่อ ผมรู้สึกว่าผมทำอะไรที่มีคุณค่ากับตัวเองด้วยครับ
พี่สนเล่นนานสุดกี่ชั่วโมงอ่ะเคยเคยนับไหมว่านานสุดตอนเล่นไทย TikTok อ่ะเป็นชั่วโมงไหม
กี่ชั่วโมง
นานสุด
นานสุดเหรอ ผมว่ามีวันหนึ่งอ่ะเป็นคลิปพวกแบบคลิปขึ้นรถเมล์คลิปขึ้นเรืออะไรอย่างเงี้ยมันใช้เวลานาน
อ่ะงั้นฝากติดตามกันเนาะ
ก็ฝากติดตามทาง TikTok อ่าฝากติดตามฝากติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับผม
โอเคขอบคุณที่สนครับยินเสิร์ตถ่ายรูปหน่อยเสิร์ตถ่ายรูป
ขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณ